ขอต้อนรับคุณสมจิตร จงจอหอค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาสัมภาษณ์พูดคุยกับคุณเพราะคุณเนี่ยคือคนหนึ่งที่
ครับยินดีมากครับ
ดูแลตัวเองตลอดคุณเองเป็นคนที่ดูสดใสอ่ะ
ครับ ครับก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่เลิกชกมวยนะพี่นะก็มีโอกาสได้เข้ามาสู่วงการบันเทิงบ้างแต่เผอิญว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ปากช่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็จะขับรถขึ้นลงขึ้นลงปากช่องวันไหนที่มีงานก็จะอยู่กรุงเทพ
เออ
วันไหนไม่มีงานก็ขับรถกลับ
ขยันจังเลย
มันคือบ้านอยู่นั่นนะครอบครัวอยู่นั่นผมก็เลยต้องขับรถ กลับบ้านทุกครั้งเวลาที่ว่างทำงานมันก็หนักบางทีก็ง่วงนอนนะอย่างพี่ๆทุกคนในวงการก็ทราบกันดีว่า
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
ทำงานหนักนอนน้อยทุกคนเป็นเรื่องปกติผมก็ต้องขับรถกลับบ้านปากช่อง ขากลับทำงานเสร็จปุ๊บขับไปปากช่องเนี่ยเริ่มจะง่วงนอนแล้วแถวมวกเหล็กเริ่มจะเคลิ้มๆแล้ว
อ่า ค่ะ
ถึงบ้านก็เพลียพอดี
อืม
ก็ต้องกินกาแฟเพื่อที่ให้เราตื่นตัวเวลาขับรถ
อืม ค่ะ
นี่กาแฟที่เรากินทุกวันนะเป็นกาแฟที่ หวาน
อืม
แล้วก็มีไขมันเยอะ
ค่ะคือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกาแฟที่มีเนี่ยใส่กันเต็มๆอย่างนี้เลยเนี่ย
เนี่ยฮะ ส่วนใหญ่ที่เขากินกันจะมีน้ำตาลเยอะๆ
ค่ะ
ตามที่จอดรถทั่วไปนะที่เรากินเนี่ยเขาจะให้เรากินเต็มที่แล้วก็เราบางคนก็ติดหวานชอบหวานด้วย
อ่า ค่ะ
พอกินไปบ่อยๆเนี่ยอายุเราเยอะ40กว่าเนี่ยมันรู้สึกว่า
อืม
มันจะไม่ค่อยดีต่อร่างกายจนวันหนึ่งมาเจออาจารย์วิโรจน์นี่แหละฮะ
ค่ะ
เจอทางทีวี
โอ้
ก็นอนอยู่บ้านช่วงโควิดนอนอยู่บ้านดูอาจารย์วิโรจน์ซึ่งแกเนี่ยอายุ
ใช่
72ซึ่งคนปกตินี่6รอบนะพี่
เออ
6รอบนี่72เนี่ยเยอะนะบางคนนี่งอบแล้วนะเดินกันแบบไม่ไหวแล้วแต่อาจารย์วิโรจน์ยังสดใสขับรถเอง
ค่ะ จริง อืม
แล้วก็ไปท่องเที่ยวเอง
ค่ะ
ซึ่งบอกว่าวัยเนี้ยเขาแสดงว่าเขาต้องมีของดีอย่างแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็มาเจอกาแฟของแกเลยคอดี้พลัสแล้วก็เจออาจารย์ยิ่งศักดิ์
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่อะไรใส่ไปอะไรอร่อยหมดแกก็ตัวกลมบ้องเลยอ้วนใส่เสื้อผ้าก็ดูอ้วนแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแกอ้วนจัง
<laughs> เออเออเออ
หลังๆมานี่แกผอมเพรียวลง
เออ
ก็เพราะมาดูทางทีวีเนี่ยเห็นแกกินกาแฟ
คือแกแค่ระวังไม่ให้มีน้ำตาลอะไรเพิ่มกับตัวแค่นั้นเองใช่ไหมแกก็ดูแลสุขภาพของแกได้นะคะเมื่อได้ไอดอลสองคนมาแนะนำอย่างนี้คุณก็เลยลองกับเขาบ้างเลยเหรอ
ครับ ใช่ ฮะ ผมก็เลยลองกินเลยเพราะว่ากาแฟมันมีสารสกัดจากถั่งเช่าเห็ดหลินจือนะฮะแล้วก็มีโดยที่สำคัญมันมีน้ำตาล
ค่ะ อืม
มันมีคอเลสเตอรอลทำให้เรากินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้วัยรุ่นก็กินได้
กินยากง่ายแค่ไหน
ผมก็ลองกินเลยพี่ง่ายๆนะ
นี่นี่นี่อันนี้
ถ้าอันร้อนนะพี่นะ
เออ
ผมนี่จะชงกาแฟแบบนี้
ค่ะ
เป็นคนที่ชงอยู่บ้านชงแปลกๆบางคนจะใส่น้ำร้อนก่อน
เออเออเออ
ผมนี่ไม่ใส่น้ำร้อนใส่กาแฟก่อน
เออ
นี่ใส่ให้เห็นเลย
เอ้ยหลายบ้านก็ทำอย่างนี้นะ
ครับผมปกติใส่อย่างนี้แล้วเนี่ยประมาณนี้
สบิกสบิก
นี่ประมาณนี้
นี่ อ่ะดิฉันช่วยคน
ครับ
แต่บังเอิ
ถ้าใครกินร้อนเนี่ย
ญดิฉันเนี่ยนะตอนนี้ก็หน้าร้อนจะแย่อยู่แล้วให้ดิฉันมานั่งกินร้อนอย่างนี้อีกไม่ไหวนะคุณ
ครับ <laughs> มีเย็นครับเย็นง่ายๆครับชงก็เทใส่น้ำแข็งได้เลยแบบนี้
เออ ค่ะ
ชงง่ายกินง่าย
รสชาติเป็นยังไงคะคุณ
เดี๋ยวฮะจะชิมให้ดูนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยหอมนะครับขออนุญาตถอดนะพี่นะ
เนี่ย คุณต้องถอดหน่อยนะไม่กินผ่านมาร์กไม่ได้นะ
ครับ หอมก่อนเลยหอมหวานมันแล้วก็อร่อยนะ
เออ แต่นี่คือกลิ่นคือลอยปะทะขึ้นมาเลยนะอยากให้ทีวีม
อยากจะบอกว่า
ี ให้กลิ่นผ่าน
คนในสตูเนี่ยกลิ่นหอม
กลืนน้ำลายเป็นแถว อืม
นะครับนี่ถือว่าเราชงอยู่รังสิตนี่หอมยันนู่นนะยันปทุมธานีเลยตอนนี้ นะครับ
<laughs> หอมอะไรจะขนาดนั้นดังนั้นถามนิดนึงคืออันนี้ย้ำอีกครั้ง
ครับ ที่สำคัญคือไม่มีน้ำตาลและไม่มีสารคอเลสเตอรอลนะครับผมก็
อ่ะ เออ
หลังจากที่ทานแล้วเนี่ยขับรถก็ขับรถได้ยาวๆเลยพี่
เออเออเออ
ขับไปถึงมวกเหล็กนี่ไม่ง่วงแล้ว
ค่ะ
ขับตาแข็งยาวทุกเลยโคราชเลยบ้านก็มี
เออเดี๋ยวจะเลยไปทำไมล่ะอันนี้เราเคลียร์กับครอบครัวเลยนะถ้าเลยเนี่ย
คือต้องบอกว่าขับรถแล้วรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นหลังจากที่ทานกาแฟอีกอย่างหนึ่งเราก็
ค่ะ
พอเราอายุ40กว่าพอทานกาแฟเจอกาแฟที่ดีเรารู้สึกว่าอยากจะบอกต่อ
ค่ะ
นะครับว่าเป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลและไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย
คืออันนี้เห็นบอกว่าคือพอมีถั่งเช่ามีอะไรต่างๆมันทำให้เราดูแลสุขภาพ
ครับ คืออย่างที่อาจารย์วิโรจน์นะฮะท่านเชี่ยวชาญแล้วก็ทำเกี่ยวเรื่องถั่งเช่ามามากกว่า5
ค่ะ
ปีครับผมเชื่อว่าสิ่งที่จะนำมาให้ทุกคนได้ทานพอเราทานรู้สึกมันดีกับตัวเอง
อืม
แล้วอยากจะบอกต่อใครที่กังวลนะว่าน้ำตาลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงเนี่ยทานได้ไหมผมบอกเลยว่าทานได้
อืม อืม
นะครับเพราะว่ากาแฟเนี่ย Cordy Plus ของเราเนี่ยไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานนะครับใช้คำหวานแทนและใครที่ติดหวานก็ทานได้ด้วย
อืม อ่านะคะสบายใจได้นะคะ
นะฮะ